ครับ มื้อนี้พี่บ่าวเฮงเขาเสร็จยังเนาะครับ เฮ็ดอิหยังเนาะครับพี่บ่าวเฮง
ต้มไก่
แล้วก็อุ้ยต้มไก่
ไก่ <laughs> เดี๋ยวปรุงมื้อเช้าแหละ
เอาไก่เส้นน้ำปรุงเสาครับ
เดี๋ยวไปถ่ายหนังมื้อเช้า
ไก่
พักส่งพักกองไทยพอดี
ไก่น้อยครับต้มไก่น้อยช่วงพักกองเนาะ
พักกองไทย กองทัพเรือเรือทอง
กองทัพเดินโดยท้อง ว่าเดินด้วยขาบ่แม่นตัวนี้
เอาล่ะ
บ่
บ่สิมีแห้งเลยบ่กินข้าว
อ่าตำพริกหอมกระเทียมลงไปเนาะ ขมิ้นใส่ป่ะนี่
บ่
โอเค
บ่ได้ต้มปลา เดี๋ยวอ่อน
ใส่คำอนเลยป่ะ โอ้เปิดแก๊สต้มมันนี้ให้ลูกสาวก่อน อีกคือโอ้ย
คือคือเกาหลีบ่
มาเกาหลีเกาหลี
บ่
ขามอ่อนเนาะว่าไงเนาะ
อืม
สุดยอดเปรี้ยวได้ใจกระเทียมใส่ทีหลังกันเนาะ
อืมใส่ใส่ได้เลยใส่ได้
อืม
เออใส่หลายใส่
โอเคโอเคโอเคใส่หลายๆ
อืมใส่ผสม อ่อน
ไก่ก็ตัวหน่อยว่าไง
เสร็จมันเสีย
พอดีเนาะ
เออมันเสีย
สีก็เล่นวะ
เออสุกแล้ว สุกแล้ว
สุกแล้วนะ
อืม
ต้มพอเตน้ำกระดูกออกเนาะ
อืมอืม
สับไก่ครับผมสับไก่ให้ได้พอดีพอประมาณครับ อีกคืออีกคืออีกคือ ตับโอ้ยไตบอกไปจองด้วยคือหั่นไปประสัน
อืม ให้ดู
ว่าเองน้ำเดือดแล้ว
อืมเดี๋ยวเดือดแล้วมันเครื่องออก
เนาะ กดบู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 เลยครับเฮ้ยเดือดแล้ว ต้มส้มบ่บ่แห้ง
เดี๋ยวความอ่อน
ต้มส้มใบมะขามอ่อนเนาะ ต้มส้มใบมะขามอ่อนอ่อนครับผมต้มต้มส้มไก่ใบมะขามอ่อน โอ้ตับ เอาเลย เฮ้ย ยอด
ใส่ผงนัวลงไป
ใส่ยังบ่เพียงหอมเปรย์บ่
พริกขี้ฝรั่ง
อ๋อคือฝรั่ง
หลังไป เฮ้ยมันเป็นคนละอุปกรณ์อยากกินถุงเดียว เก็บถุง
อือหือสุดยอด หอมนะพ่อเฮีย
อืม โอเค
โอเคป่ะ
เอาแต่น้ำปลาไป
โอ้อีคือของร้านตัวนี้
อืม
มันเปื่อยหรือเปล่าคือปิดเกียร์เลย
พอแล้วพอแล้วอืม
เพราะนั้นปะ
อืม
อ้อมเลยละอ้อม ตัดกันเลยมันปะ
อืมไปไปข้างนอกเลยเราหากินอย่างเดียวพอ
ครับพี่น้องแซ่บปะ
แซ่บหลายครับ
โอ้ยต้มไก่ครับต้มไก่เด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อ นั่งกันนั่งกันมีเอาแกงผักบุ้งเฮ้ยผัดผักบุ้ง
ผักบุ้งครับ
ต้มไก่ไปเซ็นหาในปูมา บ่าวเฮงจัดให้มาเลย
ครับ
เฮ้ย
เขาพี่น้องแล้วพักกองทายอยู่เดี๋ยวคอยนั่งต่อครับ
ครับครับ
ลอง
ผักกองไทยไปเขาห้องน้ำด้วยล่ะ
ก็ละ
ไม่นั่งกินข้าวให้หนัง
กองทัพตรงเรือเลยขา
อ๋อหากว่าผักกองไทยเนาะ
<laughs> เฮ้ยยังอีกห้องเขา
นางเอกไปใส่
เอาเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่
อ๋อนางเอกไปเป็นเสื้อผ้า
แล้ว
อืมเปลือก
มากินเขา
เปลือกขี้ต้มมั่ง
น้องแก้วแววมากินข้าวน้องแก้วแวว พี่สายัต
จัดมา อืมตอน ท่าน
อ้ำอ้ำอ้ำ
ถ่ายไปเถอะเดี๋ยวว่าหมดก่อน
อืม
อะไรพี่สายานะ
อ่า
ใช่ป่ะครับ
กระดูกสิกระดูก
เอาน้องแก้วแววครับเชิญครับเชิญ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  เงยหน้าเป็นมันแล้ววันนี้
ผมก็อยู่นั่งกัน
หน้าเป็นมันแล้วหน้าเป็นมันแล
เอาเล่นเอาไปนั่งนั่ง้
วน้องแก้วแววเฮาเร็ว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 มาสิมาท่านเขา
เอาอยู่
เอายับให้แก้วแววเฮา กินแกงไก่สูตรเบาเฮงเลยนี่ อันดับแรกขอใส่ก่อน มันสิมาท่าน
ไปแล้ว
อ่ะ
ที่ผมเงียบไม่ใช่อะไรหรอก ผมชอบร้อยจังหวะนี่แหละ ชอบถ่ายเท่าไหร่ปุ๊บผมต้องรีบจัด มาเด้อครับกินข้าวเช้า นี่ผมมาฝากของ
แบกสังขารเลยนะท่าน
ครับผมแบกสังขารมา
เอาเลย
ขับรถมันสองร้อยยี่
เอาแล้ว กินข้าวแห้งนี่แหละ
เขาบอกว่า
เขาว่ากินเขาว่ากินข้าวแห้งเอ็นสิไง
อ่า
เขาบอกว่ากินข้าวที่กองถ่ายอร่อยผมก็เลยรีบมา
อ๋อ
แต่เช้า
ที่กองถ่ายอร่อย
แต่เช้าสี่โมงเช้า
อันนี้กี่โมงห้าโมงเช้าถึงแล้ว
อันนี้มันเที่ยงอะไร
เดี๋ยวเที่ยง
เช้าเช้ายันเที่ยง
เช้าเที่ยงสี่โมงเย็น
ก็ก็เห็นลงคลิปบอกมาเด้อครับแซ่บเด้อพักกองอร่อยผมก็เลยอดเลยแต่เช้า
เที่ยงแล้วบอก
ก็เลยต้อง
แป๊บเดียวนะ
ดันด้นมากินกับเขา
อืม
เส้นกระตุกแล้ว
เขาบอกยองว่าหนังหนังยอง
อ๋ออ๋อ
ก็ตรงนี้ต้องซื้อหวย
แล้วจะโดนเมียด่า
เอาเทลงอีกเทลงอีกโอ้
น้องแล้วไอ้หยอง
ก็สายมันขาดข้างหนึ่งไงในอีกไม่ใช่
น้องเขากินมาแล้วไม่เหลือหรอกเขาไปบ้านน่ะ
ตีนตีน
ตีน
เทลงเทลง
ตีน
ไก่ดึงไก่
ไอ้ตีนไก่อ่ะเทลงเจ้าสาวด้วยเจ้าสาวกินเก่ง
เซลตีน
สาว
เจ้าสาว
โอ้ยเจ้า น้องเอกน้องเอก
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
ตอนคืน
นางเอกเขาห้ามกินไตเนาะมันสิด่านเขาว่า
มันสิมึนมันสิมึน
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาได้จากอะไร
มึนเดี๋ยวผู้กำกับสั่ง
มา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  ครับพี่น้องครับผมเชิญกินข้าวด้วยกันได้ครับพี่น้องมามาครับ
เอาละเอาละ